ครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ก็ ตอนนี้อยู่กับ Minecraft Survival part ที่สามนะครับ เออ part ที่สองที่ผมลงไปนะครับ ก็ไอ้นั่นคือ part ที่สามแต่ว่า part ที่สองที่ผมอัดไว้แล้ว แต่ยังไม่ลง YouTube ผมเสือกไปลบทิ้ง แล้วเลยวิธีการสร้างบ้านของผมเลยไม่ได้เห็น ผมตอน part สามผมก็สร้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ก็ขออภัยด้วยที่ไม่เห็นวิธีการสร้างบ้านนะครับ ขออภัยด้วยจริงๆ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเจ็บหัว โอ้ยหัวไปกระแทกอะไรมาเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเจ็บหัว อ่ะมา ตอนนี้ก็ยังยามกลางคืนอยู่นะครับ มีซอมบี้ชาวบ้านอยู่ตัวหนึ่งตรงนั้น ซอมบี้ชาวบ้านมันโผล่ใน พี ซี แล้วที่หน้าตาแบบนี้ อุ้ยไอ้กาเอ้ยทำกูไม่ได้เหรออุ้ยไอ้กา อุ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เจอบั๊กเกมอีกแล้ว อืมมีแต่บั๊ก อ่าลงกัน เออ เริ่มข้าพเจ้านอนข้าพเจ้านอนไม่ได้ครับ ทำไงดีครับ เดี๋ยว เก็บอาวุธ นี่มีธนู ข้าคาบคราบธนูไว้เพียบเลย เฮ้ย ข้าคาบไว้หนึ่งดอก มานี่เลย มาเลย อยู่ไหนไอ้บี้ พี่บี้อยู่ไหน พี่บี้ พี่บี้ไม่เจอ ไม่เจอพี่บี้ นั่นไหนพี่บี้ เอ้ยเอ้ย โอ้โห เข้ามาเหรอ เข้ามาเหรอ เออไอ้เหี้ยชิบหายแล้วไงรู้ว่าเวน เออ ไหน เดี๋ยวไหน ชึบ ยิง ตัวแรกตาย ไม่ตายเหรอ ยิงที่หัวแล้วยังไม่ตายเหรอ เป็นแค่ซอมบี้นะ เออ ตาย นัดสุดท้ายตายเรียบร้อย ไป นอนแบบสบายใจได้สักที เราต้องไปเอากระสุนจาก skeleton ฮะ อะไรวะเนี่ย เฮ้ย ตัวอะไรอยู่ข้างบ้าน อ๋อ ขอบู๊พวกมึงทีดิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่งก่อน อย่าพึ่งก่อน อย่า อย่า ลืมดูไปว่าช่องอาหารมันน้อย เสียงมันดังนะครับ อ่ะ เรียบร้อยกินแล้ว เสร็จแล้ว ทำอะไรต่อไปขาแม่มด อ่ะ ไปหลบอยู่ตรงนั้นเลยเหรอ บ้านะมึงนะ ทำไร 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 เอ้า เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ย หุย ฆ่าแม่มดได้ไม้สเต็กเพิ่งรู้ อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวย่า ย่า ไม่นะฆ่าไก่ไปตัวนึงด้วยเหรอ โอ้ย โอ้ย หมดฤทธิ์ได้ยังครับ กูจะตายหาอยู่แล้ว โอ้ย กูจะไปเอานมก่อน นม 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 เราอยากเอานมมาแก้พิษ อืมวัวอยู่ไหนวัว เอาไว้เตรียมตัวแก้พิษครับ วัว พี่วัวอยู่ไหนพี่วัว พี่วัว พี่วัวหาย อ่า พี่วัว พี่วัว อุ๊ย ไม่ได้ ไม่ได้ หาแค่พี่วัว ไม่ ไม่โอ้ซับ โอ้ what's up man พี่วัว แม่งหายไปไหนกันหมดวะ วัวนี่ ใครมา ใครมา โอ้ แก ผมไม่ใช่วัว วัวอยู่ไหน พี่วัว พี่วัวไม่อยู่ครับตอนนี้ทำไงดี เดี๋ยวผมอยากท้าอะไร creeper แป๊บ creeper creeper มานี่ อ่าหลบหลบหลบมองไม่เห็นสินะ <laughs> มองเห็นด้วย เฮ้ย แก้ bug แล้วเหรอ เฮ้ย โอ้ งั้น ตัดก่อนดีกว่า ตัด ตัด ตัดตอนเช้ากัน สวัสดีครับนะครับ อันนี้ก็ยามเช้าแล้ว ก็ผมก็ไปได้ ได้ไปเอานมจากวัวมาแล้วเรียบร้อย วัวก็อยู่ในคอกผมเรียบร้อยแล้วผมล่อมันเข้ามาแล้ว ฆ่าแม่มดได้สเต็ก <laughs> ตลกว่ะ เดี๋ยวกินปลาก่อน เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวดูอาหารในตู้ก่อน เฮ้ย อาหารแทบไม่มีแล้วนี่ ต้องไปฆ่าสัตว์มาแล้ว อาหารนี่ไง ก็อยู่ในนี่ เดี๋ยวผมปลูกข้าวเลยก่อนดีกว่า อืม ปลูกข้าวแล้วไปตกปลาหน่อย อืม ปลูกข้าว ข้าวข้าว นี่ ตรงนี้ผมกระโดดถีบไป ไปตกปลากัน นี่ ไข่ ฟักไข่มาเหรอน้อง มาเลยเดี๋ยวพี่จัดการให้ เออ ขวาขึ้นฟ้า มาดูกันนะครับ ได้ ได้ตัวอะไร โอ้ไม่ได้ว่ะเซ็ง มา ไปเอา ไปตกปลากัน ตกปลาปลา รู้สึกว่าจะเจอ skeleton แถวนี้นะครับ ที่มันตายแล้ว เออ น่าจะ โผล่ธนูให้นะ ธนู ธนู ผมมักจะเอาธนูจาก skeleton บางทีก็ craft มามั่ง อืมตกปลาก่อนดีกว่าไม่เจอเอ้า เจอแล้วนี่ใช่ไหมปลา นี่ใช่ไหม นี่ใช่ไหม นี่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 โอ้ยโอ้โหตีไม่ทัน เอ้ยแค้นใจกับ creeper หิวจังเลย ตบหน่อย ปลาปลาจ๋าปลาขึ้นมาสักเถอะปลา ปลา ขึ้นมาแล้วอุ้ยตกไม่ทัน เมอเมอ เมอลอยได้ไงนะว่าเรา รีบเข้ามาซะ ข้ารอเจ้าอยู่เจ้าปลาสองมิติ เร็ว ให้ข้ารอนานเดี๋ยวข้าโกรธขึ้นมาเจ้าตายแน่ เจ้าปลาเร็วเร็ว เร็วสิปลา มาช้าจริง ทำไมทีอยู่ตรงน้ำวนมาเร็วตาย เฮ้ยหรือว่าน้ำวนมันพากระแสปลามา โอ้วะ ใช่เปล่าวะ เดี๋ยวลองเอาขึ้นมาก่อน ไหน แป๊บไปบ่ออื่นดีกว่าบางทีอาจจะรู้ตัว อ๋อ บ่อบ่ออื่นบ่ออื่นบ่ออื่นในบ่ออื่น โอ้ยหิว หิวแล้วเจ้านั่นไงเจอแล้วธนู เก็บเก็บ ขอร้องนะหมูโอ้ยไม่ไม่มีเนื้อให้ข้าพเจ้ามั้งเลยเหรอเจ้า เป็นหมูแท้ๆ โอ้ยชุด มามา รอปลากัน โอ้ยปลาทำไมช้าแบบนี้ เฮ้อ โอ้มาแล้ว เอาได้ปลาอะไรไม่ได้มาได้อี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 นี้เหรอ โอ้ย โอ้โหนานจังเลย เฮ้ย ไม่ต้องการปลาแล้วไปกินไก่ดีกว่า เลี้ยงไก่ไว้ทำไม ไก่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  ตามมานี่ ดีมากดีมาก ไก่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 มานี่เลย นี่ได้ไก่มาสองสามตัวเนาะ อุ้ยมีวัวด้วยเหรอ เดี๋ยวรอบพี่วัวตัวนี้เข้าคอกกันต่อ นี่ตามข้ามา แล้วข้าจะให้เจ้าผสมพันธุ์กัน ไม่รู้ตัวไหนเป็นตัวเมียตัวผู้นะ จับผสมพันธุ์กันหมดเลย เร็ว มาเลย แล้วตัวที่อยู่ด้านหลังนั่นน่ะ มานี่ อ่ะ ต้อง ต้องหันหลัง อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะ ขึ้นมา มาเลย มาเลยน้อง มาเลย เดี๋ยวพี่พาไปอยู่ในคอกเอง มานี้ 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 ใกล้ถึงแล้วครับท่านผู้ชมเนี่ย ผมจะได้เนื้อไก่มากินนะ เอ้า จะมืดแล้วเหรอ อะไรจะเร็วปานนั้น โอ้ย มานี่เลย ก่อนที่จะมืด เร็ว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  ข้าจะได้ไปฟาร์มของ อ่า มาเรียบร้อยขึ้นมา ลงมา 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 ลงมาดีมาก กินไป เอาไป เอาไป ไปเย็ดกันเลย เอา เอาไป เอาไป ไปเย็ดกัน เอา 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 วัวจะทำไร วัวทำไร เอา ขึ้นไม่ได้หรอ เฮ้ย เออ เออ ดูไม่ถึงกำเนิดไหมครับ อ่ะ ไม่รู้ ไม่รู้ครับ มา ถึงเวลาบู๊กันแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวนอนก่อนดีกว่า เอาละครับ กลับมากันต่อนะครับ วันนี้ไปฟาร์มของกันดีกว่า อืม มีอะไรมาให้ฟาร์มด้านหน้าบ้านนะครับ เราเก็บปลาปักเป้าก่อน เราไปเอายาจากแม่มดกัน กินไป กิน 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 เออ ดีมาก อือหือ เนื้อน้อย โอ้ย คาบขนมปังกินก่อนดีกว่า เรียบร้อยนะครับ มา เก็บดาบเหล็ก ดาบ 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 ไม่ใช่ดาบ เก็บธนู เก็บ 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 ใช้ดาบเหล็กเลย เอาไปเหกเหกมาแล้ว เฮ้ย เฮ้ย มีอะไรน่า ไอ้นี้เป็นตัวปัญหาสำหรับเราครับ อืม เราฆ่ามันก่อนเลย เฮ้ย ไอ้บี้เดอะสกามา เฮ้ย ตบ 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 เฮ้ย ล่า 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 เฮ้ย โอ้โห มันระเบิดข้างๆตัวข้าเลยเหรอ โอ้ย บัก บัก เกิดอาการบักครับ เฮ้ย ตัวอะไรด้านหลัง เฮ้ย แก ไอ้ย ขี่กันเลยเหรอ เดี๋ยวนะ เอา เฮ้ย มันวิ่งอะไรของมันเนี่ย เอา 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 เฮ้ย ฉลาดมาพี่ โอ้ย แหม ต้องฆ่าไอ้หมอนี่สินะ อ่าแกะจะตบกูเป็นแค่แกะยามาซ่าเว้ย โอ้ยโอ้ยซอมบี้จิ๋วโหดว่ะ เฮ้ยไอ้เกลตันมานี่เลยอืม เออ เออเรียบร้อยเทส อ๋ออ๋ออ๋อหลบอ๋อชุบชุบชุบอ่ะชุบชุบ อ่ะชุบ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 อ่าไอ้ขี้กาเอ้ย โอ้ย ไม่ว่าก็ได้โอ้ยตายโหงแน่กูโอ้ย เอ้ยทำไรทำไรเออ วิ่งแล้ววิ่งแล้วกลับบ้านก่อนครับกลับบ้านก่อนครับ ไปฟื้นร่างกายก่อน เฮ้อ บ้านเหมือนที่ฟื้นร่างกาย ฟาร์มของได้เยอะโอ้ฟาร์มฟาร์ม ฟาร์มของครับผมเอากระดูกมาทำนี้ดีกว่ามาทำปุ๋ย อ่า อืมปุ๋ย นี่ได้เรียบร้อยแล้วปุ๋ยตั้งสี่สิบห้าอัน เก็บเอาไว้ ไปฟาร์มกันต่อนะครับ วายเฮ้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 ย เฮ้ย อยู่ในข้อเนี่ยโอ้โหเฮ้ย แม่ไอ้พวกเวนนี่ เดี๋ยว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 มาจัดการ เดี๋ยวมาจัดการไอ้พวกดักดานนี่ โอ้ยยิงใต้น้ำได้ด้วยเหรอแกอ๋อ โอ้ไม่ <laughs> งั้นเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ